ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทำโปรเจกต์ สำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ นักศึกษาไม่แน่ใจอาจจะง่ายเกินไปสำหรับนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจการเขียน โปรแกรมภาษา Python เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ฝึกเขียนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพาทำ วิธี การคำนวณหาดัชนีมวลรวมหรือเรียกย่อๆว่า BMI นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ทำการเปิด Visual Studio Code ขึ้นมา New File นะครับ สร้างไฟล์ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์ ให้ชื่อว่า บี เอ็ม BMI นะครับ Enter จุดนะครับ py นะครับ <coughs> แล้ว ให้พิมพ์ ส่วนสูงนะครับ h e I G H T height เท่ากับ f l float นะครับ เป็นเลขทศนิยม รับ เอา อย่างนี้ก่อนละกัน เป็นค่าคงที่ก่อน หนึ่งจุดห้าหก นะครับ ความสูงมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ น้ำหนัก W E I G H T เคาะ ทีหนึ่งนะครับ เท่ากับ นี้น้ำหนักมีหน่วยเป็นกิโลกรัม enter นะครับ แล้วก็สร้างตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่งชื่อว่า BMI เท่ากับ นะครับ BMI เท่ากับน้ำหนัก นะครับ หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสอง ยกกำลังสองเราจะใช้ ดอกจันแล้วก็คูณกับคูณกันสองครั้งนะครับ ตรงนี้นี่เราจะต้องยกกำลังสองก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ print นะครับ print ค่า ออกมานะครับ print ค่า ดัชนี BMI นะครับ print นะครับ ให้แสดงผลเป็น floating point นะครับ ใช้จุดทศนิยมสองตำแหน่งก็คือจุดสองนะครับ ตรงนี้ใช้คอมมาก่อนแล้วก็ single quote นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์นำหน้าตัวแปร จะใช้เปอร์เซ็นต์นำหน้าตัวแปร นะครับ ตรงนี้ไม่มี Control S Save กดปุ่มที่ ตรงนี้ขอเคลียร์ก่อนนะครับ กดปุ่มที่ตัวนี้สามเหลี่ยมนะครับ เพื่อที่ทำการรัน ก็จะแสดงค่า BMI ออกมานะครับ ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง อธิบายโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเราให้ส่วนสูงเนี่ยเป็น numeric ถ้าเราไม่ประกาศเป็น float เป็น int เนี่ย เครื่องก็จะกำหนดให้มันเป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็น้ำหนัก ห้าสิบหก นะฮะ อันนี้ต้องใช้เป็นหน่วยเป็นกิโลกรัม แล้วก็ตั้งค่าตัวแปร BMI ขึ้นมา โดยการเอาน้ำหนักตั้งนะครับ หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสอง แล้วก็นำมาแสดงผลนะครับ เป็นค่า BMI คราวนี้เราถัดมาเราจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึง เราจะรับค่าส่วนสูงนะครับ ให้คนเขา input เข้ามานะครับ เราก็ตั้งเป็น float นะครับ ก็คือ input นะ input จากคีย์บอร์ดนะครับ enter your E I G H T height in มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ M E T R E เมตร โอเค ส่วนสูงก็เช่นกัน เดี๋ยวเรา copy มา ให้ input your weight W E H T เป็นกิโลกรัมนะครับ G R A M S โอเคนะครับ แล้วก็ทำการหา BMI เหมือนเดิม แล้วก็ทำการพิมพ์ออกมา เซฟนะครับ แล้วรัน ตอนนี้เครื่องก็จะถามว่าความสูงนะครับ หนึ่งจุดห้าหก เมตร enter น้ำหนัก ห้าสิบหก enter your BMI is ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นค่าเท่ากัน ที่เพิ่มขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเราใน step ที่สอง เราก็จะมีตัวนี้นะฮะกำหนดเป็นฟังก์ชัน floating point ก็คือค่าทศนิยมนะครับ แล้วก็ให้ input user input เข้ามานะครับ ก็จะเป็น prompt ขึ้นมาถามถามตัวความสูงหนักแล้วเมื่อ enter ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมาทำการคำนวณหาค่า BMI นะครับ ก็คือน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองได้ผลลัพธ์จะมาเก็บในค่า BMI แล้วก็นำมาแสดงผลนะครับกำหนดเงื่อนไขคือ นะครับ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ปัดปัดเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ นั่นเอง ทีนี้ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเราต้องการจะเขียนฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้ก็เคย อาจจะยังไม่เคยสอนหรือไม่แน่ใจนะครับ สมมุติว่าเราจะทำเป็นฟังก์ชัน BMI ขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ def นะครับนำหน้าฟังก์ชันเราจะขึ้นต้นด้วย def เสมอตามด้วยชื่อฟังก์ชัน body mass index นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บ เปิดวงเล็บปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ที่ชื่อ body mass index โดยการรับค่า height นะครับ ความสูง h e i g h t นะครับ กับน้ำหนัก W E I G H T เข้ามานะครับ เมื่อรับค่ามาแล้วก็จะนำมาคำนวณตรงนี้นะครับ ข้างหน้าถ้าเป็นฟังก์ชันนะครับ บรรทัดถัดมาจากตัวตัวนี้จะเป็นตัวชื่อฟังก์ชัน ถัดมาจะต้องเว้นวรรคนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าขึ้นบรรทัดอย่างนี้จะถือว่าจบฟังก์ชันแล้วนะครับ ข้อความค่าต่างๆที่ใช้ในฟังก์ชันการคำนวณต่างๆเนี่ยจะต้องเยื้องจากตรงหัวชื่อฟังก์ชันออกมาแท็บหรือหนึ่ง space bar ก็ได้แล้วแต่นะครับ ปิดท้ายฟังก์ชันต้องมีเครื่องหมาย colon ด้วยนะครับ ก็ให้ฟังก์ชันชื่อ body mass index นะครับ ส่วนสูงรับค่าส่วนสูงและน้ำหนักเข้ามาหรือถ้าน้ำหนักก่อนและส่วนสูงก็ได้นะครับ แต่ว่าการคำนวณเนี่ยก็ตั้งตัวแปรชื่อตัวเป็นตัวแปร local function นะครับ local variable ก็จะทำการคำนวณค่าออกมานะครับ แล้วก็แสดงผล print print ตรงนี้ print นะครับ แสดงผล แสดงผลออกมา ใช้ return ดีกว่าครับ ก็คือส่งค่ามาแล้วให้มาแสดงผลข้างนอก ก็เป็น return นะครับ R O U N D เราจะปัดปัดค่า BMI นะครับ round ก็คือฟังก์ชันในการจัดการปัดค่าทศนิยม ปัดค่าให้เป็น BMI BMI ทศนิยมสองตำแหน่ง โอเค Return นะครับ ก็ให้ return ค่า BMI ใช้ทศนิยมสองตำแหน่ง คราวนี้ ตัว main ก็จะเหมือนเดิมก็คือต้องรับค่าความสูง รับค่าน้ำหนัก ตรงนี้เราจะต้องมาถัดมาจะต้องมาทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน ก็ตั้งชื่อตัวแปรขึ้นมา อันนี้เป็นตัวแปรนอกฟังก์ชันนะครับ ตัวแปรตัวนี้จะเป็นคนละค่ากับตัวนี้นะฮะ เมื่อตัวนี้ส่งค่าออกมาปุ๊บนะครับ ตัวนี้ก็จะรับค่า input สองตัวนี้เข้ามาแล้วก็เราจะให้ฟังก์ชันตัวนี้ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเรียกชื่อฟังก์ชันออกมา body as index นะครับ ก็ส่งค่าตัวแปรเข้าไป he height นะครับ แล้วก็น้ำหนักเข้าไป weight w e ส่งค่าให้ก็ส่งค่า weight เข้ามา แล้วก็กำหนดให้ BMI ตัวนี้เป็นตัวแปรตั้งตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ โดยตัวแปรตัวนี้เนี่ยจะเท่ากับไปเรียกงานฟังก์ชันตัวนี้นะครับ จะไปเรียกงานฟังก์ชันตัวนี้แล้วต้องส่งค่าสองค่าเข้าไป เมื่อส่งค่าเข้าไปแล้วนะครับ ก็ค่าตัวแปรก็จะมาอยู่ที่ฟังก์ชันอันนี้แล้วก็มาทำการคำนวณแล้วก็กลับมาค่าเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องมีค่าเดียว ส่งเข้าไปสองออกมาหนึ่งเป็น output แล้วก็ทำการพิมพ์ออกมานะครับ print BMI นี่นะครับ ลองเซฟดู แล้วก็กด run นะครับ ความสูง หนึ่งจุดห้าหก น้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม ก็จะได้คำตอบที่เท่ากันที่ถูกต้องนะครับ คราวนี้การคำนวณ BMI เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขอีกนิดนึงก็คือว่าขออภัยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องปัดละ เพราะว่าค่าที่มันถูกปัดมาจากฟังก์ชันตัวนี้แล้ว เดี๋ยวลองรันใหม่นะครับ ลองรันใหม่ ส่วนสูง หนึ่งจุดห้าหก โอเค จะได้ค่า ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง เท่าเดิมนะครับ คราวนี้ตัวค่า BMI เนี่ยก็จะมี range ของเขานะครับ นอกจากจะเป็นค่า ยี่สิบสามจุดศูนย์ เนี่ยก็จะมี range เราก็ต้องกำหนดว่าถ้า BMI นะครับ เอ่อ น้อยกว่าเท่ากับ สิบแปดจุดห้า อย่าลืม colon นะครับ ตรงนี้อย่าลืมเว้นวรรคนะครับ ปกติ enter ขึ้นจะเว้นวรรคให้โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็จะให้พิมพ์ พิมพ์ พิมพ์ว่าเอ่อถ้ามันน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า เนี่ย ก็จะต้องบอกว่า you are under underweight E I G H T นะครับตรงนี้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ you are underweight นะครับ else if else if ตัวนี้จะอยู่เลเวลเดียวกันตรงนี้นะฮะ else if ถ้า BMI ของคุณเป็นไงครับ มากกว่า สิบแปดจุดห้า แต่น้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดเก้า colon ก็ให้พิมพ์ว่า ปกติ your U E I G H T is normal นะฮะ โอเค copy มานะครับ ถ้ามันมากกว่า ยี่สิบสี่จุดเก้า แต่น้อยกว่า ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ หรือไม่ก็คือ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ย ก็จะบอกว่า you are อ้วนนะฮะ เริ่มอ้วนละ over you are overweight นะครับ ถ้ามากกว่านี้ else นะครับ colon นะครับ enter ก็ให้พิมพ์ว่า เอ่อ ว่าคุณ obese นะครับ O B E S E obese นี่ก็แปลว่าโรคอ้วนนะครับ เราจะไม่ใช้คำว่า fat fat นี่มันจะทำร้ายจิตใจใช่ไหมฮะ แต่ obese นี่มันทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย เพราะว่าคือเป็นอาการของโรคแล้วนะครับ fat นี่ยังยังไม่ค่อยดี ยังเริ่มยังเริ่มเป็นสัญญาณเตือนว่าเราไม่ค่อยดีละ แต่ถ้า obese นี่คุณเป็นโรคอ้วนละ เซฟนะครับ Ctrl S run ใช้หน่วยเลขเดิมนะครับ โอ้ย ขอไปเอาใหม่ run นะครับ คลิกตรงนี้ก่อน ปุ๊บ หนึ่งจุดห้าหก น้ำหนัก ห้าสิบหก น้ำหนัก ห้าสิบหก ไม่คำนวณ BMI ออกมานะครับ เอาใหม่ ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์ BMI ก่อนออกมาก่อนนะครับ ปุ๊บ หนึ่งจุดห้าหก น้ำหนัก ห้าสิบหก โอเค Your BMI น้ำหนัก Your BMI ก็คือค่า ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ น้ำหนักตัวถือว่าปกติ ก็โอเคนะครับ ในลำดับนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคราวหน้า เราจะมาทำ BMI ที่เป็น Graphic Interface นะครับ โดยใช้ Inter tkinter กันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ทันนะครับ หรือยังไม่เข้าใจก็นะครับ ลองค่อยๆทบทวนดูนะครับ ค่อยๆพิมพ์แล้วก็ค่อยๆลองแก้ปรับค่าเป็นภาษาไทยอะไรก็ได้นะครับ ลองฝึกฝนดูนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ